สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในวันที่ สี่ กันยายนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักร้อยบนเทียบชนสองสูตรก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาสูตร มันเข้าที่เลขสามนะครับ เข้าทั้งสองสูตรนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็จะมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับว่าวันที่สิบหกกันยายนนะครับจะได้เลขอะไรนะครับย้อนมาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรกันนิดนึงนะครับ สูตรที่หนึ่งจะใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนสองครั้งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งสูตรที่สองหลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกร้อยบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนสองครั้งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองบวกสองอ่ามาดูตัวเลขรุ่นใหม่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเอาหลักหมื่นบวกกันสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์แล้วก็บวกหลักร้อยบนนะครับคือเลขสามบวกสิบบนสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบแล้วบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขสามบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขศูนย์บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งสอง สาม หกนะครับแล้วบวกสี่บวกสี่คงที่ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสิบได้สิบสามนะครับสิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งสิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับมาบวกอีกหกได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ยี่สิบเจ็ดนับอีกทีนะครับสิบสาม สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ยี่สิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดเป็นเลขเด่นเลขแรกนะครับเจ็ดก็บวกหนึ่งบวกหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าสูตรนี้ได้เจ็ดแปดเก้านะครับไม่รู้ตัวไหนจะมานะครับในงวดวันที่สิบหกกันยายนก็ท่านผู้ชมลองเอาไปเทียบกับสูตรหลักร้อยบนสูตรอื่นอีกทีก็ได้นะครับเอามาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองก็จะใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์บวกร้อยบนเลขสามบวกสิบบนเลขห้าบวกหน่วยบนสองครั้งหกบวกหกได้สิบสองบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสามบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งบวกร้อยหน้าครั้งที่สองคือเลขศูนย์บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสองสูตรนี้บวกสี่คงที่เหมือนกันนะครับ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกสิบสองได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหก มาบวกอีกสี่ ยี่สิบหกก็เป็นสามสิบ ได้เลขศูนย์เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรนี้จะบวกทีละสอง ศูนย์ สอง สี่ ในงวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับ สูตรหลักร้อยบนเทียบชนสองสูตรตัวเลข ไม่เหมือนกันนะครับสูตรแรกได้เจ็ดแปดเก้าสูตรที่สองได้ศูนย์สองสี่ ดังนั้นในงวด ที่จะถึงนี้คาดว่าน่าจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับ อาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งเข้าแต่นะครับ มันก็ตอบได้ยากนะครับว่าสูตรไหนมันจะเข้านี่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปเทียบ กับสูตรอื่นอีกทีนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูชุดสรุปอีกทีนะครับว่ามันน่าจะเป็นตัวไหนนะ แล้วก็ขอแก้ไขสูตรคู่คี่สิบบนอีกนิดนึงนะครับ สูตรคู่คี่ สิบบน คู่คี่สิบบนในงวดที่ผ่านมาเนี่ยผมน่าจะบวกผิดนะ นี่ตรงนี้นะที่ผมบวกได้เลขสี่นี่ ครับ นี่นะครับ ก็มีท่านผู้ชม บอกอยู่นะว่าบวกผิดนะตรงนี้มันน่าจะบวกได้สิบเก้านะผม นี่ ห้าหก ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งสิบสอง สิบสองบวกสามได้สิบ สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับ ตรงนี้ได้สิบเก้า แต่ผมมาเขียนยี่สิบสี่นะไม่รู้ตาลายยังไงไปบวกผิดนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองมาบวกให้ดูอีกทีนะครับ มันจะอยู่ในสูตรที่สองนะครับนี่ คู่คี่สิบบนสูตรที่เข้าอยู่ในสูตรที่สอง สูตรสูตรที่สอง ใช้ หลักแสนบวกหลักหมื่น แสนบวกหมื่นก็ห้าบวกศูนย์นะครับ นี่นะครับห้า บวกศูนย์ แล้วก็ บวกร้อยบนแล้วก็ เอาอยู่ที่สองนะครับบวกหน่วยบนนะครับหน่วยบนและหน่วยล่าง หน่วยบน และหน่วยล่างบวกหกบวกหนึ่ง บวกหก บวกหนึ่ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบหน้า ครั้งที่หนึ่ง สามหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สอง บวกสามบวกสองนะครับ บวกสามบวกสอง แล้วก็ บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สิบท้ายครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่สอง สิบท้ายครั้งที่สองบวกสองบวกศูนย์ บวกสอง บวกศูนย์นะครับ ดังนั้นตัวเลขที่บวกกันแล้วนะมันจะไม่ได้ยี่สิบสี่นะวันนี้ผมบวกผิดนะไม่รู้ไปตาลาย ยังไงบวกผิดนะครับห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งสิบสอง สิบสองเนี่ยบวกสามได้สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับ ตรงนี้มันจะต้องได้สิบเก้านะครับ นี่ บางครั้ง รีบเกินก็สามารถ ทำให้บวกผิดได้นะ ก็เกิดจากความผิดพลาดนะ ตรงนี้มันจะต้องได้สิบเก้า ตรงนี้มันจะไม่ได้เลขสี่นะ นี่ถ้า บวกผิดก็ได้ตัวเลขผิดเลยนะดังนั้นตรงนี้ ได้เลขเก้านะครับตรงนี้ได้เลขเก้านะครับ ดังนั้นสูตรคู่คี่นะผมขอแก้ไขนะครับ สูตรคู่คี่สิบบนตรงนี้ จากที่จะเป็นเลขคู่ เป็นเลขคี่นะครับ เลขคี่ เลขคี่คือเลขเก้านะครับ ได้เลขเก้า ดังนั้นตรงนี้ผมจะมา แก้ไขตัวเลขใหม่ ที่เขียนเอาไว้นะครับ นี่ตรงนี้ สิบบน นะสิบบนเนี่ยมันจะต้องเป็นเลขคี่สิบบนเป็นเลขคี่ ตรงนี้จากที่ใส่เป็นศูนย์ อันนี้ต้องลบก่อน ไม่งั้นเนี่ยผิด งั้นตรงนี้เป็นเลขคี่ ก็จะได้หนึ่ง หนึ่งสาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า นะครับ อันนี้ผมแก้ไขใหม่แล้วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูแล้วมันไม่ตรงกันครับ แก้ไขใหม่ก็คือสูตรคู่คี่ คู่คี่สิบบนนะครับ จากเลขเดิมเป็นเลขสี่ เปลี่ยนเป็นเลขเก้านะครับ เพราะว่าผมบวกผิดนะครับ ผมบวกผิด ตรงนี้จบไปนะครับ ดังนั้นสูตรหลักร้อยบนตรงนี้เราก็สามารถมาเทียบกับร้อยบน คู่คี่ของเราได้ ดังนั้นร้อยบนเนี่ยเป็นเลขคู่เห็นไหมครับ ร้อยบนเป็นเลขคู่ก็คือ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ดังนั้นตรงนี้ เราก็จะได้ตัวเลขอยู่ประมาณ แปด ศูนย์ สอง สี่ นะครับ ตัดเจ็ดตัดเก้าออกนะครับ เพราะหลักร้อยบนของเราเนี่ยถ้าสูตร ร้อยบนคู่คี่ของเราเนี่ยถ้ามันเข้าต่อนะครับ ถ้าสูตรคู่คี่ของเราเข้าต่อหลักร้อยคาดว่าจะอยู่ในห้าตัวนี้นะครับ หลักร้อยคาดว่าจะอยู่ในห้าตัวนี้ก็จะมี ศูนย์ สอง สี่ แปด ศูนย์ สอง สี่ แปด ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับย้ำว่า ถ้าสูตรไม่หลุดคาดว่าจะมาตัวหนึ่งในนี้นะครับแต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับ แต่ถ้าสูตรหลุดก็อาจจะเป็นเลขอื่นนะครับดังนั้น ต้องรอไปพิสูจน์ในงวดวันที่สิบหกกันยายน ถึงจะรู้คำตอบนะ ผมก็จะทยอยลงสูตรใหม่ให้ ไปจนถึงวันที่สิบหกนะครับ ส่วนสูตรอื่นที่ท่านผู้ชมขอมานะครับเดี๋ยวผมค่อยทยอยลงให้อีกทีนะครับ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับสูตรไหนที่มันยังเดินดีเราก็คำนวณต่อนะครับส่วนจะเข้าหรือไม่เข้าในงวดต่อไปนี่ต้องไปรอลุ้นอีกที ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ